วันนี้วันที่ 13 เดือน 3 ปี 56 โฮญ่า อายุ 1 ขวบ 4 เดือน 13 วันค่ะ วันนี้โฮญ่ากำลังเล่นน้ำชอบมากเลย โฮญ่ายกมือ bye bye หน่อย นี่โฮญ่าชอบมากเลยค่ะ ไม่ได้เล่นน้ำนานแล้ว
ใครชื่อโฮญ่ายกมือขึ้น
เพราะบางทีเอาโฮญ่าลงกะละมังโฮญ่าก็จะไม่ค่อยจะยอมนั่งวันนี้ลองเอาใส่กะละมังใหญ่เขายอมนั่งนะเนี่ย
โอ้โหดูเล่น
โอ้ดูชอบมากเลย
โฮญ่ายกมือขึ้น ดูนั่งเห็นไหมแล้วบอกว่ามันไม่นั่ง
ก็ปกติอยู่ในห้องน้ำไม่นั่งเลย จะนั่งยองๆยืนขึ้นตลอด ถูขาด้วยว้าถูขาด้วย
ใคร
มาทำอะไรคะ
ถูคอด้วยถูคอคอคออย่างคอ
วันนี้หนูเป็นนางแบบชุดว่ายน้ำให้หม่าม้านะคะ
ขอดูครับว่า
โอ้
น้ำกระเด็น
ชอบมากเลยค่ะ จ๊ะเอ๋